พระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดดอยภูชี้ฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะเจ้า ทะเลหมอก หยอกล้อกับเป็นคลื่น ตรงนู้นที่เป็นสายน้ำนะคะ ตอนนี้เริ่ม ทะเลหมอกค่อยๆไหลไปนะคะ
คน
คน
ถ่ายตรงที่อิฟมาเมื่อวานอะ
มากมาย นะคะเพราะ ขึ้นไปทางนี้นะคะ ตรงนู้น ข้างบนนั้นก็คือจะมีแต่คนทั้งนั้นเลย คนทั้งนั้นเลย
เนี่ยมันไหลไปมั้งเนี่ย
สูงไปปะ